Good morning สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเมนู เพราะว่า วันนี้เมนูปลา ปลานะคะ ปลา อันนี้เป็นปลา เซเฮก ปลาเซเฮก ปลาเฮกนะคะ ปลาที่เป็นชิ้นๆ อันนี้ลักซ์ อันนี้ปลาแซลมอน แต่ Vivi จะทำผสมกันนะคะ ปลาเฮกกับปลาแซลมอนนะคะ มีโปรตีนวิตามินสูงนะคะ จะมีสารพิเศษในปลาแซลมอน ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ วันนี้เราก็จะมายำแอปเปิ้ลเขียว ยำแอปเปิ้ลเขียวแล้วก็จะมีพิเศษก็คือ ซุปมะเขือยาว กำลังนี่ลูกไม่แก่มากกำลังอ่อนๆอยู่เลยก็จะย่างก่อนนะคะ นำเอาไปย่างแล้วก็จะใส่ข้าวคั่วไปเก็บหอมสะระแหน่เต็มสวนเลยค่ะ กินกับผักเยอะๆ ใส่ข้าวคั่วลงไปแล้วก็ใส่ปลาย่าง ซุปใส่ปลาย่างไหมคะ ซุปมะเขือยาว บ่มีมะเขือบ่ มะเขือบ้านเฮาก็ซุปแซ่บเนาะ เป็นเมนูสมุนไพรนะคะ นี่เมนูฟิตเนสล้วนๆ นี่ซุปมะเขือ ใส่ปลาใส่ผักนะคะ แล้วก็ข้าวร้อนๆ แล้วถ้ามีข้าวเหนียวก็หุงกินกับข้าวเหนียว ซุปมะเขือ ซุปมะเขือใส่ปลาย่างไหมคะ ใส่ข้าวคั่วลงไป แล้วก็เดี๋ยวจะมาคั่วพริกคั่วหอมหัวแดง ซุปมะเขือยาว บ่มีมะเขือป้อมแหม <laughs> ซุปก็ทำลองดู มะเขือยาวนี่มันจะอร่อย มันก็แซ่บคือกันนะคะ มันจะพอย่างเสร็จแล้วก็มาหั่น พอย่างเสร็จหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็ซุปใส่หอม ซุปใส่สะระแหน่ ข้าวคั่ว น้ำปลาร้าไหมคะ ซื้อน้ำปลาร้ามาตั้ง3ขวดปลาร้าน้ำ ใส่น้ำปลาร้าลงไปป๊าดเอาข้าวเหนียวคุยแซ่บหลายแซ่บ เมนู สุดฮิตบ้านเราซุปหน่อไม้ซุปมะเขือ กินแบบนี้ค่ะเพราะว่าแล้วก็ เป็นสมุนไพรไปในตัวแล้วก็ไม่มีไขมัน เมนูวันนี้จะเป็นเมนู ฟิตเนสล้วนๆเลยนะคะ ลองเอาไปทำดูซะ พอเห็น ทานปลาเยอะๆค่ะบำรุงสมอง บำรุงผิว ผิวพรรณก็วิตามินซีนี่นะคะ บางครั้งก็แต่ Vivi ไม่ทานเนื้อสัตว์เนื้อวัว ส่วนมากบางคนชอบทานเนื้อที่มันๆไม่ชอบไขมันมากมัน เราเป็นคน เราแก่ตัวแล้วมันก็จะไปสะสมใน เส้นเลือดคิดว่าทานลงไปเยอะๆทาน ยิ่งเป็น เนื้อติดมันนี่มันอร่อยปากแต่มันไม่อร่อย พุงแต่มันไม่ทำให้ พุงโยนะคะใครที่ชอบทานเนื้อนะคะ เมนูนี้สนใจ ซุปมะเขือแกงหน่อไม้แกงผักขี้เหล็กนี่คือสมุนไพรบ้านเราล้วนๆเมนูฟิตเนสค่ะ แข็งแรงหุ่นดีสวยนะคะอย่าลืม ทานปลาเยอะๆนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสนใจเข้าไปคลิกดูนะคะ ให้ ความรู้ใน เรื่องอาหารและสุขภาพค่ะ นะคะ เข้าไปดูใน ช่อง Vivi ไทยสวีทค่ะ กดเข้าไปดูนะคะ บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้ กำลังจะย่างมะเขือค่ะจะย่างมะเขือยาวแล้วค่ะ ย่างมะเขือยาวแล้วเมื่อวานย่างปลาแซ่บหลาย ย่างปลาดุกแต่ก็เอามาโขกจะมาโขกซุปใส่ เมื่อวานย่างปลาวันนี้ย่างมะเขือ เมนูฟิตเนสล้วนๆ ใครอยากหุ่นดีทำได้นะคะ หลีกเลี่ยงไขมัน บ๊ายบายค่ะ See you again.